โอกาสมาถึงแล้วสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทย มีแอป KPlus มีการเดินบัญชีหรือมีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย วันนี้จะพาไปสมัครอีกหนึ่งสินเชื่อค่ะ สมัครผ่านแอปทุกขั้นตอนไปดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้จะพาไปดูสินเชื่อดิจิทัล สมัครผ่านออนไลน์ สมัครได้ทุกอาชีพ ใช้เอกสารในการสมัครน้อยมาก นั่นก็คือการยืมเงินกับ LINE BK นั่นเองค่ะ LINE BK จะให้บริการ 2 สินเชื่อด้วยกันค่ะ 1. วงเงินให้ยืม 2. วงเงินให้ยืมนาโน ไปดูรายละเอียดสินเชื่อวงเงินให้ยืมกันก่อนค่ะ วงเงินให้ยืมจะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ และสูงสุดไม่เกิน 800,000 บาทค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี ไปดูสินเชื่อวงเงินให้ยืมนาโนกันบ้างค่ะ เป็นสินเชื่อหมุนเวียนในการทำธุรกิจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการ รวมไปถึงพนักงานที่มีรายได้ประจำที่ต้องการทำอาชีพเสริม เขาจะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ทั้งสองสินเชื่อนี้เขาจะให้วงเงิน 2 รูปแบบเหมือนกันค่ะ 1. วงเงินพร้อมใช้ 2. วงเงินผ่อนชำระสำหรับวงเงินพร้อมใช้ท่านสามารถกดเงินตามที่ต้องการใช้จ่ายภายในวงเงินที่ได้รับ สามารถจ่ายขั้นต่ำเดือนละ 2% ไม่ต่ำกว่า 200 บาท เบิกถอนง่ายค่ะ แค่ผ่านไลน์ยอดขั้นต่ำในการกดแค่ 200 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยคิดแบบรายวันค่ะ ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น ต่อไปค่ะไปดูวงเงินการผ่อนชำระกันบ้างค่ะ เขาจะโอนเงินเป็นก้อนให้ท่านเพียงแค่ครั้งเดียว และแบ่งจ่ายเป็นงวดๆคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ยิ่งผ่อนเยอะดอกยิ่งลดไว ขั้นต่ำในการกดเงิน 6,000 บาทสำหรับวงเงินให้ยืม และ 3,000 บาทสำหรับวงเงินให้ยืมนาโน ต่อไปค่ะไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สัญชาติไทยอายุระหว่าง 20 ปีถึง 60 ปี มีบัญชีเงินฝากกับ LINE BK ก่อนที่ท่านจะสมัครท่านจะต้องเปิดบัญชีกับ LINE BK ก่อน ซึ่งสามารถเปิดผ่านแอป KPlus ได้เลยค่ะสำหรับรายได้นะคะ วงเงินให้ยืมท่านจะต้องมีรายได้ 7,000 บาทขึ้นไป และวงเงินให้ยืมนาโนท่านจะต้องมีรายได้ 5,000 บาทขึ้นไปค่ะ ไปดูเอกสารในการสมัครกันบ้างค่ะ 1. เพียงแค่ท่านเป็นลูกค้าของบัญชีเงินฝากกับ LINE BK ไม่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้เพื่อยืนยันตัวตน ใช้เพียงเอกสารยืนยันรายได้ในกรณีเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารกสิกรไทย 3. สำเนาบัญชีย้อนหลัง 7 เดือนของธนาคารใดก็ได้ สูงสุด 5 บัญชีค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับการยืมเงินกับ LINE BK ใครสมัครได้บ้างแล้ว หรือติดปัญหาตรงไหนมาแชร์ข้อมูลกันให้ทราบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ